พระนั่งเก้าสยามนนท์คันที่หนึ่งเปลี่ยน
สยามนนท์คันที่หนึ่ง
สามหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ยี่สิบสองศูนย์สองผู้ป่วยเวลานี้เปลี่ยน
สยามนนท์คันที่หนึ่งวันยี่สิบสองศูนย์สองผู้ป่วยที่สาม
เอาบอร์ดกับเบลเลยนะพี่ ขออนุญาตใส่รองเท้านะคะ
เป็นได้สองวัน
ปกติคุณยายหายใจดังแบบนี้ไหมคะ
ไม่ปกติปกติเลยทานอาหารกินข้าวขับถ่าย มันเป็นได้สองวันเลย
ยายตั้งแขนก่อนเร็ว
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเนี่ย พูดไม่ได้ อะไร ปกติก็ทานอาหารปกติเพิ่งเป็นได้สองวันเนี่ย เพิ่งเป็นได้สองวัน
เป็นไงครับ
ปกติคุณยายหายใจดังแบบนี้ไหมคะ
ไม่ปกติปกติเลยทานอาหารกินข้าวขับถ่าย เพิ่งเป็นได้สองวันเลย
ยายตั้งแขนก่อนเร็ว
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเนี่ย
พูดไม่ได้
พี่แกรับประทานยาประจำไหมครับ
ตอนหลังมาไม่ทาน ประมาณสามสี่เดือนมาเนี่ยไม่ได้ทาน แต่ก่อนก็ทานประจำทานน่าจะเป็นความ
โอ้
โอ้สูงเลย
บี พี ร้อยเจ็ดสิบสามส่วนร้อยสิบ
เป็นความดันอยู่ด้วยนะ
เออความดัน
เป็นความดันด้วย
ปกติคุณยาย
ไม่ได้กินยา
ความดันสูงใช่ไหมคะ
แต่แต่ไม่กินยาตอนหลังไม่ได้กินยาแล้ว ประมาณสามสี่เดือนเนี่ยไม่ได้กินยา
สั่งหมอสั่งว่า
ไม่ได้สั่ง
ไม่สั่ง
มันยาพยาหมดมันก็เลย
อ๋อ
คือยาหมดแล้วไม่ได้ไปเอาต่อ
ไม่ได้ไปต่อ
หมอไม่ได้นัด แล้วหมอไม่ได้นัด
ความดันคุณยาย
ความดันสูง
นะ
นะความดันสูงนะ
อืม
ผมก็เป็น
คนแก่ก็ได้หมอเขาไม่ได้นัดไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาไว้ก่อน
หมอไม่ได้นัดเราไม่ได้เอาไปก็เห็น
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเอาขึ้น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 ลุกขึ้นนิดนึงลุกขึ้นก่อน อ่ะ ยายอย่าเพิ่งฟ้านะ ฮะ ฮะเคยมาพี่เขาบอกเคยรักษาอยู่ที่นี่